ครับ คลิปนี้ก็พบเชนเช่นเคยนะครับ มีนัดส่งมอบอีกแล้วนะฮะเป็นตัวแคป หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ นะฮะ เดี๋ยวนี้เรามาสัมภาษณ์ลูกค้ามาทำความรู้จักลูกค้าดีกว่า ชื่ออะไรออกรถรุ่นอะไรนะครับ
ผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้พี่ชื่ออะไรครับ ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึง
จุฑามาศค่ะ
อันนี้เจ้าของรถนะพี่จุฑามาศเนาะ อันนี้พี่นิกเป็นแฟนกันเนาะ ผมถามนิดนึงฮะ ในกรณีการออกรถเนี่ย มาจองรถกับเชนอะง่ายไหม
ง่ายครับ
ทำสัญญาไฟแนนซ์ผ่านรู้ผลไวไหมครับ
ไวครับ
โปรจบตามโปรเลยเนาะ
ครับจบตาม
นะครับ อันนี้พี่ทำงานอะไรครับ ประกอบอาชีพ
ทำอยู่โรงงานครับ
ทำบริษัทนะทั้งสองคนเลยนะ
ครับบริษัท
ก็ท้ายนี้ก็ฝากถึงพี่ๆเพื่อนๆ ที่มาออกรถกับเชนหน่อยพี่ การดูแลและบริการตั้งแต่ทำไฟแนนซ์จองรถเป็นไงบ้างพี่ ดูแลบริการดีไหม
ก็บริการดีครับ รวดเร็วง่ายครับ แล้วผ่านง่าย
ถูกใจไหมพี่
ถูกใจครับ
แม็กตามแบบนี้
ครับ
ก็สำหรับพี่ๆที่อยู่ทางบ้านนะครับ สนใจสอบถามข้อมูลโปรโมชั่นมาได้นะครับ เพจเชนอีซูซุออกง่ายอยุธยาหรือโทรได้ที่เบอร์ด้านล่างขึ้นหน้าด้านคลิปนี้เลยนะฮะโปรเราทำโปรอยู่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่จุฑามาศพี่นิกแล้วเชนต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ